ผมจบรัฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับใช่ครับแม้ว่าจะไม่ตรงสายงานแต่รู้ทวารยังซิงนะเผื่อสนใจ
เฮ้ย
หนูมาสมัครงานค่ะทำเชี่ยอะไรไม่เป็นเลยค่ะนั่งน้ำลายยืดไปวันๆพอจะมีตำแหน่งไหนว่างไหมคะ
รับ กูรับมึงกูชอบอย่างนี้ เอามาไอหมากระเป๋ากับไปหมาพิษบูเข้ามาเลย
กี ข่าวด่วน
เฮ้ย
ฟิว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 
คืออะไรอ่ะ
ฟังไม่ทันเลยดิก็กรูบอกข่าวด่วนไอนิว
ข่าวด่วนเกินไอ้เหี้ยฟังไม่ทันเลย
ลุงเอครับดอกจันดอกจันให้เด็กลุงให้หงอคงใส่ชุดแดงคือคิดเป็นในว่าลุงคิดถึงและเชียร์ทักษิณพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
แม่งด่วนจัด ในอีกแล้ว น้องในพ่อมึงเถอะกูจะรู้ว่าไอ้งอคงใส่ชุดแดง
ลูกแกไม่ขยับเยอะเพราะกลัวนกเอี้ยงบินหนีแกเป็นคนรักนก เมื่อไหร่ลุงเอจะเอาตะกร้อมาครอบปากครับไอไม่หยุดเลย
น้อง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 
ข่าวร้อน โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยงงเฮียไรก็บอกอยู่ว่าข่าวร้อน
ทำไมอ่ะ โดนลวกนะมั้งไอสัตว์ มาข่าวร้อนอีกข่าวด่วนมั่งข่าวร้อนมั่ง
เจริญจริงเจริญจริงทุบพระเสร็จก็ตีหมาต่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์ใจซามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีแก่อมเงิน
ไม่ใช่น้อง มึงอะทุบผ้าใส่ตีมา ในเกมน้อง
มึงนั่นแหละอีเปรต
กูเล่นเกมน้อง
ผมจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไหนดีระหว่างโกลเด้นรีทรีฟเวอร์กับชิบะอีนุชครับ
น้อง
ผลวิจัยพบว่า
ว่า
ทุกครั้งที่ลุงเอกกระโดดขึ้นโลกจะน้ำหนักเบาลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนักแผ่นดินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ่วงโลก
มึงไม่หนักละมั้งไอ้เหี้ยมึงไม่หนักละมั้งไอ้เด็กเปรต
เข้าเซเว่นกินจีบีดดีดยันเช้าคอมพี่เปาไอแฮฟดีนักหนาแว่นออฟตัสเลนคมสะอาดตาทีพูดมาอาจ้าพ่อมุงไต
เฮ้ย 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 พ่อมึงอะตุยเหี้ย
สงสารเชลด้อนกับแอดนายต้องมาอยู่กับคนใจซามชอบอมตังทำร้ายคนอื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอคบไม่ได้ข่าวสดนะคะ
น้อง น้องมึงอะใจซามไอ้เหี้ย ครับ
ตับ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 
สดจริงๆสัตว์
อุ้ยเธอลืมใส่ถุงเผลอแตกเลยทำไงดีเจอแต่ลิงหลอนไล่ทุบตีของในศาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นลัทธิทวูคองแต่ได้เยลโล่ทูชูเอ
จังไรเหี้ย น้องมึงอะลิงหลอนไอ้เหี้ย ไล่ทุบตีศาลพ่อมึงอะ ลุงเอไม่ใช่ลิงหลอนน้อง
กินพืชกินหญ้าอยู่สวนสารยาก็ดีอยู่แล้วด้านอยากจะกินเนื้อหมาป่าไอ้คางเหยิน
น้อง กูมึงไอ้คางเหยินพ่อมึงเถอะกูไม่ได้อยากกินหมาป่า
อัพเลือดพลังอัพ stamina แค่นี้ก็จะสามารถ uppercut คางมึงได้ค่ะ
คางมึงไอ้เหี้ย
ผมมีภารกิจให้ครับชนะโดยไม่ตีบอสสักครั้งได้ผมให้ 20,000ครับคนจริงไม่ผิดคำพูดแน่นอน
น้อง น้องน้อง น้อง น้องมึงอย่ารั่ว
ชนะบอสได้ให้ตัวละ300 บาทแต่ถ้าตายเมื่อไหร่ต้องกินตะปู
อะไรนะ
ใจหน่อยเอ
ใจพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยกูก็ฟังไปเถอะ
จริงๆมันมีทริคนะครับลุงเอมันมีจุดอ่อนใต้คางลองดูถ้าหาไม่เจอลองถามพ่อง
จริงเหรอ ถามพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย
เอนี้หงอคงนะกูควงกระบองจนเหนื่อยโดนตบจนมึนหัวหมดแล้วไปตีหุ่นไล่กาก่อนไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหงอยคง
ครับ ไม่ใช่หงอยคงครับ
น้ำไม่อาบสกปรกเป็นไหนไหนแล้วทำไมไม่อาบหลายๆหนแล้วไม่อาบได้เลย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ขอวัดเลยแล้วกันไอ้เหี้ยกูขอวัดกูขอวัด
คนควายไปบนนี่เลยใช่เลย
กูขอวัด
แอบเรื่องเนื้อหรือเคียวอ้วนครับ
ได้แล้ว
คม
แล้ว
ลุงเอจะเล่นเอลเดนริงต่อไหมครับลุงเอครับผมถามเอาสาระนะอันนี้ตอบผมหน่อยมุงจะตีหมาตัวน้อยทำไมวะมันไปทำอะไรให้มุงใจมัน
ครับ ครับ น้องหมาตัวน้อยพ่อมึงเถอะใหญ่กว่าบ้านกูอีกเฮียร้องหมาตัวน้อย
ลุงเอครับจริงไม่ปิดตาเล่นโอน50ล้านต้องธนาด้วยยาห้ามกินใช้ลิ้นเล่น
โอ้โห น้องไอ้เก็บไว้พ่อมึงเล่นเถอะไอสัตว์
คมพ่อคมแม่มรึงอะ
คมแม่มึงเถอะ
หนูขอถามจริงๆนะคะมุงจะแอคหาบิดามุงหรอค่ะอยากทราบค่ะ
ค่ะ คือกูก็อยากทราบกูไปแอคบนหน้าป้ามึงไหมกูก็เท่กูเนี่ย
ข่าวด่วนหนุ่มใหญ่ฟันเหลืองอาละวาดถือไม้ไล่ตีหมาชาวบ้านคาดอาจเพราะแย่งหมาตัวเมียกัน
เฮ้ย น้องแย่งหมาตัวเมียพ่อมึงเถอะ
ข่าวน้ำท่วมล่าสุดจองแจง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 
<laughs> น้ำท่วมอยู่ น้ำท่วมอยู่นะครับจองแจ๋งนะครับ
ลุงเอพักกินน้ำก่อนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตีลมคมกริบ
ครับ เฮ้ยแต่ลุงเอเล่นเกมนี้คมไหมน้องเดี๋ยวนี้เล่นเนื้อเรื่องเริ่มคมขึ้นไหม
ขอโทษได้ที่เข้าไปเป็นมะริ่งกิ่งก่องสระนองก่องแก่งม่วงมะน่องมะหยงมับในชีวิตเธอ
มาอยู่
ขอสมัครงานค่ะหนูทำได้ทุกอย่างค่ะตั้งแต่เรื่องหัวใยเรื่องหีค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม17ก็เสร็จได้
ไม่ได้ค่ะเนาะ
นับจากนี้อีกพันปีพวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้าข้าคือเทพเจ้าวานอนซุนหงอคงเน่ขโมยเต้านมแม่กรูกรูไม่มีกิน
ข้าคือ เทพเจ้าวานอนขโมยเต้านมไม่ใช่ซึน งอ
ผมเรียนจบอนุบาลเด่นล่าภาคข้ามมีตำแหน่งอะไรให้ทำบ้างครับลุง
น้อง มึงเอาบานเด่นล่าพักค่ำเฮียอะไรน้อง
อนุบาล
ผมจบวิศวะเมคาทรอนิกส์สมัครตำแหน่งอะไรได้บ้างครับ
นั่นไงกูว่าแล้ว
น้องมึงกูไม่ได้มารับสมัครงานนะเนี่ยไปไปมามาเนี่ยกูไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะอย่างนี้แหละ อีเฮีย
ลุงเอขอทำงานกับลุงเอได้ไหมครับจบป.6 วัดพระชันขอเงินเดือน 300,000 พอครับไม่เอาไรมาก
โอ้โห มึงจบป .6 มึงขอเงินเดือนกู300,000นี่เฮีย
เอผมเรียนนิติศาสตร์ปี 4 ขอฝึกงานด้วยได้ไหมครับไม่เอาเงินเดือนเผื่อได้ช่วยเอเรื่องกฎหมาย
ไม่เอาน้อง
ลุงเอครับผมเรียนจบโปรแกรมมิ่ง
ครับ
ผมสามารถสมัครไปเขียนโค้ดให้สมองลุงได้ไหมครับ
น้องมึงช่วยเลยถ้าอย่างนั้นถ้ามึงทำได้กูให้ตังค์
พีเรียนไม่จบเพิ่งออกจากคุกมาคดีแทงเจ้านายเก่าทำงานตำแหน่งไหนได้บ้างครับผมใช้มีดเก่ง
น้องบ้านกูไม่ได้ขายครัวนะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ผมเรียนจบปริญญาเอกประกาศนียบัตร5 ใบ
เฮ้ย
ในสาขากระทืบตามิดหัวคมำสมัครงานได้ไหม
เนี่ยมันจะสมัครงานเหี้ยอะไรเนี่ย
เรื่องงานมันอยู่ที่จังหวะชีวิตครับแชท
ใช่
อืม
ขนาดแอดนายไม่จบหมอยังต้องมาดูแลผู้ป่วยเลย ลุงเอจำข่าวกราดยิงเมื่อหลายปีได้ไหมครับพ้องเข้าหัวพ้อง
ตบมึงนะไอ้สัตว์ กูตบมึงนะไอ้เหี้ย ดูแลผู้ป่วยพ่อมึงเถอะ
เอยังไม่โกรธ เชลดอลอยู่ตรงนั้นสบายดีไหม
คือลุงเอ
ผมเรียนจบโปรแกรมเมอร์ให้ผมช่วยดูเกี่ยวกับการ stream และแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับคอมไหม
แต่ตอนนี้ ยังไม่รับก่อนน้องใจเย็นนะครับตอนนี้ กูบอกกูยังไม่รับงานมึงสมัครเหี้ยอะไรกันเนี่ย
หมอคงใส่รัดเกล้าที่หัวแต่ทำไมลุงใส่ที่ฟันครับ
นี่แหละกูบอกแล้วกูไม่อยากพูดเนี่ย
ขอคนละหนึ่งแปะให้ลุงเอได้ไหมครับวันเกิดผม
เอาไปกูแทนเลยกูชิงก่อนเลย กูชิงออกก่อนเลย
เร็วจัด
ลุงก็ลาออกไปทำช่องเกมของลุงดีครับ
อันนี้ช่องใครอ่ะ
หลอก
มึงให้กูลาออกทำไมเนี่ย
ผมจบสายเกมสายอิเล็กทรอนิกส์พอดีครับขอสมัครงานกับลุงนะขอเงินเดือน
นำไม่ นำทางไอ้เหี้ยเส้นขาว
500,000 กับลาหยุด350
เก็บไว้
วันต่อปี
น้อยพ่อมึงลาขนาดนั้นน่ะ
ผมตกงานอยู่จบวิศวะภาคีกลศาสตร์เพื่อ
เฮ้ย
อะไร
สังคม
มันให้เทป
อ๋อ
ปริญญาโทขอสมัครเป็นเด็กซักผ้าได้ไหมครับ
จุดไอ้นั่นป่ะอืม
ไม่ได้ปริญญาโทมึงเรียนมาซักผ้าให้กูน้อง
เสนอครับตุยหนึ่งตัวหักเงินเดือนทีมงาน
มึงจบปริญญาโทน้อง
ตุยตก
ผมจบนิเทศขอสมัครตำแหน่งไล่นกเอี้ยงครับ
เนี่ยตำแหน่งพ่อมึงตำแหน่งไรลูกเอี้ยง
เรียนจบพระจอมเกล้าธนบุรีวิศวกรรมระบบควบคุมอัตโนมัติเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสมัครไรได้บ้างครับ
อุ้ย อุ้ย ไปสมัครที่อื่นเถอะน้องเก่งเกิน
ลุงเออันนี้สาระถ้าลุงจะเปิดให้รับสมัครงานลุงอยากได้ตำแหน่งอะไรบ้างหรอครับ
กูยังไม่ได้เปิดน้องกูไหว้ล่ะ
เรียนจบครูสมัครเป็นตำแหน่งอะไรกับลุงเอได้บ้างครับสอนควายหรอครับอยากสอนลุงเอครับ
อุ้ย
น้องสอนควายพ่อดูมึงพูดแต่ละอย่างมึงก็ฮู้ฮู้อยู่นั่นไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมจบวิศวะสิ่งแวดล้อมมาเชฟวิลแมนมาใครตีเมาส์ผอมอตากี
เฮ้ย
อ้อม
ลุกมาเหมือนอย่างเด็กอยู่นะเคิร์ฟ
ไม่เด็กพ่อมึงตัวเขาควายบอกหมาเด็กไอ้เหี้ย
มือนูออฟไฟเล ผมจบวิศวะเอโรบิกมีตำแหน่งว่างไหมครับ
วิศวะเอโรบิกคือทำไมกูไม่เคยได้ยินวะ
วิศวะแอโรบิก
ผมเรียนจบสัตวแพทย์มีไซ56ยัดลุงได้ตลอดที่ลุงต้องการทำงานตำแหน่งไหนได้มั้งครับ
น้องน้อง น้อง น้องมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรถ้าอย่างนั้นน่ะ
พอทำคลอดให้แมวได้นิดหน่อยสมัครตำแหน่งไหนได้บ้างครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้องการเงินไปเพิ่มขนาดอยู่จูดี้
น้องคนเหี้ยอะไรแม่งจบโคตร
ผมจบป.3 โรงเรียนบ้านหนองกรึ้มมาสมัครงานกับเอขอเงินเดือนไม่ต่ำกว่า 400,000
ไปพ่อมึงทำเถอะ400,000น่ะ
ผมจบคณะการบินสาขาแมลงทอดสามารถสมัครได้ไหมครับคาดหวังเงินเดือนนิดเดียว150,000ครับ
เอามาทอดรถด่วนไง
ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กูหน่อยกูจะบ้าแล้วน้อง
ผมจบทันตแพทย์ขอสมัครงานได้ไหมครับจะได้ช่วยเรื่องสุขภาพช่องปากขอเงินเดือนละล้าน
โอ้โห
ดูแลฟัน
ล้านหนึ่ง
ผมเรียนจบนิเทศนอกกรุงเทพขอสมัครงานได้ไหมครับ
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเจอนินจากาได้ไงเนี่ย
ลุงเอขาหนูเป็นสัตวแพทย์อายุการทำงาน5
ไม่ได้ตั้งหลัก
ปีเงินเดือน 80,000 สนใจสมัครงานดูแลน้องโบ้จังนายพักลุง
น้องโบจังพ่อมึงอะน้องโบน้องดูแลน้องโบในปากอีเหี้ยแม่งมึงอะไรจบสวแพทย์ดูน้องโบในปากกันเดี๋ยวกูตบปากมึงอะแม่งดูแลน้องโบในปาก
จบเกษตรมาจะได้ปรับปรุงสูตรหญ้าให้ลุงเอเคี่ยวเลื่อยได้ง่ายขึ้น เรื่องที่ลุงจ้างผมเอาเสื้อพี่เป็ดไปสกรีนเถื่อนขายผมไม่เอาด้วยแล้วนะแต่ใจลุงได้ว่า
ท้องกูไม่เคยจ้างให้มึงจะกินเสือเถื่อนจนรั่ว
หมาป่า สมัครเป็นผัวลุงเอตรงไหนครับอยากขย่มรูโบงโก่งตึงผมจบหลักสูตรชันสูตรฟันว่าเป็นทองแท้หรือเทียมพอจะสมัครตำแหน่งอะไรได้ไหมครับ
คนเหี้ยอะไรชันสูตรฟันน้องมึงอย่ารั่วเถอะชันสูตรฟัน
โลมา
อยู่ดีเฮียนี่ก็โลมา
ผมจบพยาบาลเฉพาะทางจิตเวชรับผมไปช่วยดูแลไหมครับแผนกเย็บคางก็ได้
ไม่ต้องมาหยิบแผนกพ่อมึงแผนกเย็บคาง
ต้องหาผู้ช่วยจะตีบอสง่ายขึ้นเข้าไปรับแหวนกับองค์ยูไลในวัดกลางป่าจะมีโดเรมอนออกมาช่วย
กูก็ฟังไปเถอะโดเรมอนพ่อมึงเถอะ
ถามสาระครับตอนนี้ผมอายุ25
ครับ
บาทอีกกี่ปีผมอายุผมจะนำลุงครับ
มันไม่นำหรอกน้องรถไม่ใช่มอไซค์เฮียแซงกันได้
จบสัตวแพทย์พอรักษาควายได้อยู่ครับรับไหมครับ
ดูแต่ละคนน่ะคิด
จบคณะสิงโตขอไปเชิดสิงโตโชว์ที่บ้านลุงได้ไหมครับ
น้องคนเฮียอะไรจบคณะสิงโต กูไม่ได้รับงานมึงไม่ต้องสมัครกูแล้ว
จบบัญชีมาครับสามารถพาลุงหลบภาษีได้อย่างเนียบเนียนครับ
แนบเนียนเลย
พนักงานกูเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยกูไม่อยากพูดยังไงมึงจะเทียบไปอย่างนี้แหละ
ผมจบนิติเวชวิทยาศาสตร์มาประสบการณ์ผ่าศพมาแล้ว20ศพลุงมีตำแหน่งอะไรให้ทำบ้างครับ
น้อง น้องกูไม่ใช่หมอพรทิพย์
จบปริญญาเอกวิศวกรรมวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์อนาคตพอจะเล่นไฮโลกับยายนูตได้ไหมครับ
น้องกูไม่ได้หาคนมาเล่นไฮโลกับแม่กูน้อง
ผมจบรัฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับใช่ครับแม้ว่าจะไม่ตรงสายงานแต่รู้ทวารยังซิงนะเผื่อสนใจ
เฮ้ย
หนูมาสมัครงานค่ะทำเชี่ยอะไรไม่เป็นเลยค่ะนั่งน้ำลายยืดไปวันๆพอจะมีตำแหน่งไหนว่างไหมคะ
รับ กูรับมึงกูชอบ
นี่แหละ
อย่างนี้
เล่นปกติ
นี่แหละ
ไอ้หนู
ปังซุงจะจูงเจมนี่เวอร์ชันนี้เจนั่งบังคับปังซุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดสวาทอาจสอี
ไอ้หนู ทัก inbox มาเลยไอ้หนูกูชอบมึง นี่แหละ วันๆไม่ต้องทำอะไรนั่งน้ำลายยืดกูชอบ
ผมเพิ่งจบสายเกมมาเลยครับผมส่งมาให้ลุงเพิ่งเกมมาหมาดหมาดขอสมัครอีกรอบจะทำให้ดีที่สุด
น้อง จบสายเกม
ทำไมวันนี้ลุงเอหล่อครับหล่อเล่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอโลนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแน่
น้อง ไม่ได้สายเกมอย่างนั้นน้องเกมมันมาเที่ยเลย
ผมเรียนจบที่นาซาผมสมัครงานขัดจรวดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับกูจะรั่วสายเกมเกมมาหมาดๆดูมันแต่ละคน
ลุงเอครับผมเด็กจบใหม่วิศวะปานิปุริขอวันละ300ให้อมหมูยอก็ได้ครับ
ครับ ไม่เอาน้องไม่มีครับ
ลุงเอรับคนสอนท่องสูตรคูณไหมคะหนูท่องได้ตั้งแต่แม่สองยันแม่ตุย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บของอยู่ นั่นแม่มึงกระตุย
ลุงครับผมจบเอกเอกเอกอีเอกเอกพอจะทำตำแหน่งนาฬิกาปลุกได้ไหมครับ
ฮ่าฮ่า เอกจบแถมในนาฬิกาปลุก
ใบปริญญาตรี1ใบ
อุ้ย
ปริญญาโท2ใบสมัครไรได้บ้างครับแต่ผมถ่ายเอกสารมา
อุ้ย ปัญญาอ่อนแต่ละตัว
จบชาวนามาค่ะสอนควายได้สบายสบายเลยค่ะอย่างลุงเอนี่ถนัดเลยค่ะรับหนูไหมคะ
กูจะตบมึงนะไอ้เหี้ยจบชาวนาเดี๋ยวก่อน
ผมจบบริหารจุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวุฒิปริญญาเอกขอทำงานบริหารควายให้เป็นคนได้ไหมครับ
อุ้ย น้องแต่ละคนมึงดูมันแต่ละคนนี่น้อง
นับจากนี้อีกพันปีพวกเจ้าจะไม่มีวันลืมชื่อของข้า
พ่อข้าคือ
ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน งอ
หงอ
คู
น้องน้องน้อง
ผมจบการบินที่ซ่องพอจะมีตำแหน่งนักบินว่างไหมครับ
น้องไม่ครูไม่ได้เปิดในเหี้ย
ขอสมัครตำแหน่งโยนเขวี้ยงสิ่งของระยะไกลถนัดของที่มัดเป็นก้อนค่อนข้างแม่นไม่มีประวัติ
น้องเคลี้ยงไก่โพม
ผมเรียนจบผมชื่อพีอยากมาทำงานกับลุงครับวุฒิป.ตรีสมองมีแต่ขี้เหลื่อยเดินยังหอบยืนเยี่ยวขายังสั่นผ่านไหมครับ
สมองมีแต่ขี้เลื่อย
กูว่าถ้าลุงเอเปิดรับสมัครพนักงานน่าจะเปิดบริษัทได้ละ
ชุดปอตีสมองมีขี้เลื่อย
ผมจบสัตวแพทยศาสตร์สาขาเวชศาสตร์สัตว์เคี้ยวเอื้องทำงานเป็นหมอประจำตัวลุงได้ไหมครับ
โอ้โห น้องเวชศาสตร์สัตว์เคี้ยวเอื้องคืออะไรอะ
ผมจบสายไฟครับขอไปรัดคอลุงได้ไหมครับพ่อมุงสิพูดเยอะคอแห้งอย่าลืมดูดม้านะครับ ผมจบคณะสงฆ์สาขานำสวดทุกเช้าสมัครเข้าไปช่วยส่งในปากทั้ง 32ได้ครับล้างหัวล้านก็ทำได้ครับ
น้ องเดี๋ยวกูจะตบปากมึงไงช่วยส่งในปากเดี๋ยวก่อน
ผมเป็นนักกีฬามันสามารถสมัครงานในตำแหน่งการวิ่งส่งม้าได้ไหมครับ
น้องกูไม่มีนะมึงอย่าจะพูดไปด้วย
ผมเรียนจบวิศวะคอมช่วยลุงทำเว็บ A88 ได้อยากทำไม่รับเงินเดือนขอแค่ลุงโก่งตึงให้ผมก็พอ
ไม่เอาครับ น้องมึงเลิกสมัครกันเถอะอีเหี้ย
ผมเรียนจบอนุบาล2ครับเกียรตินิยมอันดับ1ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกทำไรได้บ้างครับ
ปอชอง
ผมจะบป.4 พอจะสี่แม่มึงได้ไหมครับ
สี่แม่มึงไอ้เหี้ย
ผมเรียนจบช่างกลสนใจให้ผมไปกลึงสมองยายนุชให้เลิกตีไฮโลไหมครับ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเนี่ย
ผมฉีดยากันเห็บหมัดได้ครับสนใจสักเข็มไหมผมจบคณะแปรงฟันอยากช่วยลุงขัดฟันจนกว่าจะหายเหลืองแล้วจะลาออกครับ
น้อง
ผมจบช่างมาผมขอเป็นสมัครเป็นช่างมันได้ไหมครับ
เจอช่างมันเนี่ยอย่าทำมันซะไอ้เหี้ย
ผมจบคณะสงฆ์มาครับตอนนี้ทำงานในปากลุงเอพร้อมกับเพื่อนร่วมงานทั้ง31องค์
น้องเพื่อนร่วมงานเหี้ยอะไรของมึง
เพิ่งจบนาซาเตรียมเริ่มงานที่ดวงจันทร์เห็นลุงเอประกาศสมัครผมขอตำแหน่งไล่นกแสกนะครับ
น้องไม่มีตำแหน่งไล่นกแสกครับ
ผมจบนิเทศการแสดงอยากสมัครไปดูงานการแสดงลุงระหว่างสตรีมครับ
น้องกูไม่ได้ละครนี่เหี้ย
ลุงครับผมจบนอกสมัครมามีตำแหน่งไรบ้างครับ
ครับ นอกอะไรอ่ะ
นอกบ้าน
<laughs> จบนอกบ้านอีกนะ
ผมเดินโรงเกลือเจอร้านชื่อลุงเอเสื้อปลอมมีเสื้ออนันต์เป็ดเต็มเลย
เฮ้ย น้องพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย
ผมจบป.เอกตัดต่อถ่ายคลิปขับรถล้างก้นได้ไม่เอาเงินเดือนแถมผมให้เงินลุงเดือนละ 300,000
เอากูรับเลย
ลุงเอช่วยรับผมเข้าทำงานทีครับหางานครับอายุ27เรียนอุเทนยังไม่จบติด0
อย่างนี้กูรับ ให้เงินเดือนกูด้วย ครับ
18ตัวใช้ปืนเป็น
โอ้โห เพื่ออะไรน้อง
จบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่5ทำได้ทุกอย่างรับไหมครับถ้าไม่รับจะไปหาทั้งกองร้อย
น้องไม่ น้องมึงมากันเยอะเกิน
เรียนจบวิศวะเคมีครับขอสมัครตำแหน่งฝ่ายการผลิตม้างั้นฝ่ายคิดโค้ดเรียกยอดก็ได้ครับ
น้องไม่มีฝ่ายโค้ดคิดโค้ดคิดยอดครับ
ขอบคุณเสื้ออนันต์เป็ดที่ลุงส่งให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เหมือนทุกอย่างเลยครับต้นทุน 99ครับ
เฮ้ย น้อง เหมือนทุกอย่างพ่อมึงเถอะเอาดีๆที
เอไม่พ้องกันนะรับผมได้ไหมผมจบเกษตรอยากเป็นพ่อบ้านทำอาหารให้ลุงนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลูกหญ้าเลี้ยงควาย
น้อง จบเกษตรเดี๋ยวกูตบปากไอ้เหี้ย
ลุงเอผมจบนิเทศต้องการทำงานกับลุงเอาเงินมาผ่อนลัมโบที่บ้าน2คันที่บ้านครับ
โอ้โห
สองคันด้วย
มึงรวยแล้วอยู่เฉยๆเหรอน้อง
ดอนนะครับผมเป็นพนักงานสินเชื่อธรรมดาธรรมดาสามารถจีบดอนได้ไหมครับ
ครับ
เอไม่ต้องเสือก
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยสัตว์กูอยู่ของกูดีๆกูก็เล่นเกมกูดีๆเนี่ย
เงินมันจะให้เผื่อซื้อเสื้อพิเศษอะไรน้องในโอมีตอบไปหมดแล้วเสื้อแพง
น้องคือความคิดเห็นของเราคนไม่เหมือนกัน
งานครับตำแหน่ง CEO ของเงินเดือนเท่าตัดก็พอครับ
นะครับบอกเลยนะ คืออันนั้นเป็ดไม่ทำอะไรแบบ ลุงเอก็คุกคีกับเป็ดมาพักหนึ่งอะไอเป็ดมันไม่ได้ทำอะไรแบบเชื่อกูเถอะนะมึงดูในคลิปดูอะไรอะแล้ววันหนึ่งมันจะเสียใจที่ไม่ได้ซื้อวันนี้อันนี้สาระมันให้กู4ตัวกูซื้อเพิ่มอีก4 ตัวให้ครบ8 สีอะ
จบอนุบาลวัดใจนำสวดมนต์พระทั้ง 32 รูปลุงพอได้มา กูถามจริงๆนะได้ค่าคอมเท่าไหร่ขายเก่งกว่าของตัวเอง
17%
ลุงเอครับผมจบปริญญาตรีแม่โจ้ปริญญาโทแม่มาขอสมัครงานได้ไหมครับเพิ่งจบมาใหม่เอง
น้อง ไอเด็กเหี้ย มึงเอาดีๆดิจังไร
ผมจบหมอจะขอสมัครงานหน่อยครับจะไปต่อจบสูให้ดอกเอกับนายจบคณะมังกรขอไปเชิดมังกรห้องลุงได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิงเล่นลิง
แม่กูจะตายเนี่ยกูจะหลุดเนี่ยปริญญาโทแม่เนี่ยจะรั่วไอ้เหี้ยสวยไปดี ลุงเอไม่มีมังกรครับ มึงอะลิงเล่นลิงไอ้เหี้ยล้อเล่นน้อง
ไหนๆก็ไหนลุงเอช่วยเปิดบริษัทแข่งกับพี่ซีเคได้ไหมครับชื่อบริษัทมิดนุชสโลเวิร์ก
ชื่อว่า สโลเวิร์กพ่อมึงเถอะสโลเวิร์ก
สวัสดีครับผมหน่วยงานรักษาคางมีปมชมรมให้คางกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางกลับมาเป็นรวมกัน
น้องคางมีปมพ่อมึงเถอะชมรมคางมีปมมีเหี้ยชมรมส้นตีนคางมีปม
ผมมั่นใจว่าผมเด่นกว่าผู้สมัครทุกคนผมจบชีวิตมาครับขอไปสิงในบ้านลุงได้ไหมครับให้หวยได้
มันเด่นจริง
สอนกรอกใบสมัครงานอย่างไรให้ได้งานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมัครงานให้ตรงตำแหน่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้องมีดีอันนี้สำคัญมากครับ
มึง เดี๋ยวนะ ผีสมัครงานกูแล้วไอ้เหี้ยจบชีวิตมา กูจะรั่ว
ลุงเอครับผมจบแพทย์จากมหาลัยมหิดลเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสอบ้ตกไม่เป็นอยากขิงเฉยๆครับ
ครับ โอ อันนี้ไม่ได้สมัครงานนะครับอยากขิงชาวบ้านนะครับ
โอ้โหจะหาคนที่ตรงสายผมจบชีวิตตามมิตรมาพอจะทำไรได้บ้างครับ
น้องแล้วกูจะตบปากมึงไอ้เหี้ย
ผมเรียนไม่จบถนัดจกหักตัวเองมาดมตอนอาบน้ำเสร็จพอมีตำแหน่งว่างไหมครับ
น้องกูมึงเลิกสมัครงานก่อนกูไม่ได้รับไอ้เหี้ยคนเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย
ผมเรียนจบคณะนาฏศิลป์ขอสมัครงานไปรำปลายเตียงตอนกลางคืนไหมครับ
ลำโพมึงไงลำไปเตียง กูจะเอามาทำเหี้ยอะไรลำไปเตียงเฮ้ยเจอกวางหมอเฮวอยร่างม่วงน้อง
ลุง กัน สวัสดีครับลุงเอวันนี้แต่งเป็นเกย์ใช้ไมค์ครับคุย
เฮลบอย featuring กับธานอส ไอ้เหี้ยกูเจอเฮลบอย featuring กับธานอส
เฮลบอย
มึงมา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 
หนูคือคนที่ทำเชี่ยอะไรไม่เป็นนะคะขอเก็บเสื้อผ้าแล้วค่ะ
มึงมา มึงมานี่ขนาดกูไม่มีเลือดนะอีเหี้ย
อยู่บ้านเลยลุงเอแต่อยากใกล้ชิดลุงสามารถไปทำงานด้วยได้ไหม
มึงมาเด้กูไม่มีเลือดนะอีเหี้ยนี่ขนาดกูไม่ได้พกเลือดมาแม้แต่นิดเดียวนะอีเหี้ยกูไม่ได้พก
ลุงเอครับผมจบหมอมาพอจะเป็นหมอนวดกระปูได้ไหมครับ
นี่ขนาดไม่มีเลือดนะน้องเลือดครึ่งหลอดนะเลือดครึ่งหลอด
ลุงเอคะหนูไม่จบอะไรเลยค่ะถังแตกตกอับไม่มีอันจะกินขอสมัครงานเกาะกินไปวันๆนะคะ
ครับ ชอบพี่รับเลยน้อง
ไม่เอาอะไรเลย
ลุงเอดอกจันดอกลุงสนใจทำงานเป็นคนขับรถส่งให้ผมไหมครับเงินเดือนเดือนละแสนขออย่างเดียวห้ามซัดทอด
พี่รับเลย น้อง เอา ห้ามสะทอดพ่อมึงเถอะกูไม่ทำหรอก
ผมจบศิลปกรรมมาครับเรามาผสมสีกันไหมครับลุง
น้องผสมสีพ่อมึงเถอะ
เอาล่ะค่ะเข้าสู่ช่วงไม่เลือกงานแต่ยากจนแต่ละงานที่สมัครกูนึกว่าจะสร้างทีมอเวนเจอร์ ผมจบศิลปศาสตร์สามารถสมัครสอนลานจอดรถให้เป็นคนได้ไหมครับ
จริงไอ้เหี้ย กูกำลังสร้างอเวนเจอร์ไว้ไอ้เหี้ย
การทำลายข้าวของเข้าข่ายความผิดมาตรา
น้องเกม
358ซึ่งมีจบม.6 ครับทำได้ทุกอย่างครับพอมีประสบการณ์ที่ทั้งสามารถพูด
มันไปทางไหนแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
editing language เช่น DOS เตะปากพ่อลุง
ตรงไปไหม
เตะปากพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย
ได้ ผมเรียนม.รังสิตมา8 ปีแล้ว
อุ้ย
ยังไม่จบค่าเทอมแพงชิบหายขอยืม5 พอครับ
น้องอันนี้มึงมาแนวไหนเนี่ย
ระบายระบาย
ผมจบทันตแพทย์ครับอยากเอาลุงเอครับ
8 ปีมึงจะเรียนเอามึงจะเรียนเป็นอธิบดีเหรอน้องอีเหี้ยศึกษาแล้วครบเลยนะ8 ปี
หนูจบคณะเกาะแม่กินค่ะลุงรับหนูเข้าไปเกาะแดแรกได้นะคะหนูคิดไม่แพงอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ
<laughs> ไม่เอาค่ะ ไม่มีจะแดกเหมือนกันค่ะ
กูไม่จบแล้วมึงจบป้า
อ้าวจบครับน้องไม่ได้ว่าอะไรครับ
รุ่นใหญ่
มันต้องตีตัวนี้ก่อนป่ะ
หน้าบ้านมีบ่อน้ำ2บ่อหลังบ้าน2บ่อบ้านผมมีบ่อน้ำกี่บ่อ
4บ่อ
หันมาครับ
จะจังไรน้อง
น้องแนนมาแล้วค่ะ
สวัสดีน้องแนน
สนุกมากค่ะเล่นเป็นหมอคงเทพมากค่ะ
เฮ้ย
กระบองตีหัวพ่อมือ
ตีหัวพ่อมึงไอ้เหี้ย
ผมจบนายร้อยมาตอนนี้อยู่หน่วยกองพันลำที่1รักษาไม้ไผ่พอจะมีทำงานกับลุงเอได้ไหมครับ
อุ้ยเดี๋ยวสมาธิ
ลุงเอครับผมเรียนไม่จบแต่ขอสมัครเป็นควายนั่งเป็นเพื่อนลุง
เดี๋ยวกูใช้สมาธิก่อน
ปีหน้าฝึกงานขอไปฝึกกับลุงได้ไหมคะหนูอมเก่ง
สวย น้องได้อุ้ยไม่ได้ค่ะ
ไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้าที่กระแสไหลไปใน
อุ้ยนิดเดียวอุ้ยยังไม่ตายกู
ไหลไปหา
แล้วลุง
คมอุ้ย
หนูจบป.2มาครูโฉมฉีสอนให้ปลูกหญ้าพอจะเอาให้ลุงกินได้ไหมครับ
ได้ไม่ได้ครับเหี้ยคมเฉยตอนแรกกูจะยอมแล้วนะ
ผมจบมาจากแดน5สาขายักยอกทรัพย์และฆ่า
น้องแดน5เหี้ยอะไร
ผมจบคณะพฤกษศาสตร์สาขาวัชพืชสนใจอยากสมัครเป็นเชฟครับ
เชฟอะไรวะ
ปลูกหญ้าให้ลุงกิน
น้อง
เอครับลูกผมเบียวลุงเอจนอยากไปศัลยกรรม
น้อง
แยกเหมือนลุง
น้องบอกลูกอย่าหาทำนะครับไม่ต้องศัลยกรรมนะครับ
ร้านลุงเอเสื้อปลอมที่โรงเกลือ
น้องเสื้อปลอมเหี้ยอะไรลุงเอซื้อเสื้อแท้ครับอนันต์เป็ดครับ
เสื้อตัวที่พี่เอใส่นี้กี่บาทหรอครับ
789ครับแพงโพ่มึงเถอะ
ขออนุญาตโปรโมทครับร้านลุงเอเสื้อปลอมเสื้ออนันต์ปูดก๊อปเกรด
น้อง
หน้าร้านอยู่ศาลายาตัว
น้องไม่ใช่ครับใครจะสั่งเสื้ออนันต์เป็ดสั่งที่ลิงก์ลุงเอได้นะ
อนันต์เป็ดรับเป็น Robux ไหมครับ
ไม่ได้รับ Robux ครับ
ผมจบออกแบบแฟชั่นพอจะสมัครตำแหน่งทำเสื้ออนันต์เป็ดเถื่อนไหมครับ
น้องกูไม่มีกูไม่เคยทำเสื้ออนันต์เป็ดเถื่อน
สมาคมคนกินข้าวก้นหม้อเสนอให้ลุงเอไปคดข้าวก้นหม้อบ้านพี่ดิวแล้วถามพี่ดิวว่ากินไหม
น้องมึงอย่าหาแต่เรื่องให้กูเถอะ
ผมซื้อเสื้อมาแล้วครับใส่สบายมากเลยครับยืดเปล่า
ก็ไม่รู้แม่มึงก็ลองยืดดูดิเฮียกูจะรู้ไหมล่ะไม่ยืดน้องเสื้อผ้าดี
ผมเถอะครับจะเอาตังไปผ่อนเครื่องบินเจ็ต
อีเฮีย
ผมสั่งมาแล้วนะครับ2ตัวตัวแดงกับส้มไว้จะมารีวิว
ขอบคุณมากครับ
ว่าตัวไหนจะดีดกว่ากัน
น้องคนละแบบครับ
เมื่อไหร่ดอนจะกลับมาไลฟ์อยากโดให้ดอนลั่นลั่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เอาไอแก่
มึงไอ้แก่ไอ้เฮีย
ครับ
ลุงครับดอกจันดอกจันเรียนจบจ้องจะได้เอาคอนแวนมาสมัครตำแหน่ง
จ้องจะได้เอาคอนแวนพ่อมึงเถอะ
ดอกไม่ได้เห็นดอนออกช่องลุงเอนานมากคิดถึงนะครับจากใจจ่าแวนอาหวังบางพลัด
เอาหวัง
ผมจบสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬามาขอสมัครงานตำแหน่งไม่ทำผู้วยไรนักขำไปวันๆแบบแอดนายได้ไหมครับ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ผมจบการเลี้ยงสัตว์มาครับสนใจให้ผมเลี้ยงควายทั้งสอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอุ้ยโดนพลังขึ้นอุ้ย
ลุงเอครับผมมาสมัครงานครับวุฒิผมป.3เทอม2ห้องสูตรคูณได้11แม่ครับฝากพิจารณาด้วยครับ
เดี๋ยวน้องมาหนึ่ง
ผมจบบัญชีจุฬาเกียรตินิยมอันดับ1อยากทำงานกับลุงเอครับไม่รับเงินเดือนแต่ลุงต้องตูดผมนะ ก้าคุยก้าคุยสิบตะคุยเกาเกาฮี
เ
อีกรอบนะ
มาตรฐานความสูงของเด็กป.6 คือ
อุ้ยมีสอง
150 ถึง 160 เซน
เฟสสอง
ไอ้เหี้ย
แต่เชลด้อนถึงเข่าลุงเอไหมครับเครื่องหมาย
เดี๋ยวเพื่อน ไอ้เหี้ยสองล่าง
อุ้ยงู
ชิบหายกู
เล่นโง่ชิบ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเลือดไม่มีเดี๋ยวฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
หาย อยากกะโหลกครับ
ทีเดียว โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่มึงตายหนูไม่จบอะไรเลยค่ะแต่ยืนยันได้ว่าเป็นคนดีเพราะแม่ชอบด่าว่าไม่ทำเหี้ยอะไรเลยค่ะจริงๆค่ะ
อุ้ย แม่งเอ้ย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
โอ้ย
ออกมาไม่ไหวก็ไปนอนดูแล้วไอจะหมไม่อีกนาน
กัน กูกำลังจะงาน เหี้ยแบบ ถ้าเมื่อกี้ฟาดลงไปนะยังไงก็ตาย
เด็กเกาะบอกป.3 ข้างๆนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับพอดีออกไปตอน3 ทุ่มแล้วเพิ่งกลับมา
สวย เดี๋ยวได้แล้วโอ้ย
อย่าให้จับจอย
บอกแล้ว
1,000
ได้แล้ว
1,000
ใครที่ challenge กูไว้เมื่อกี้นะ
อุ้ยทัน
ใครที่ challenge ให้กูเมื่อกี้นะ อย่าให้พี่จับจอย
คนลุก มีเฟสไหม
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้ว อย่าให้กูจับจอยเพราะข้าคือราชาวานอน
และที่แต่ตอนนี้ขอกระซุนหงอคนนะเกรียบนอน
ซุน งอคง
อุ้ย
ไอ้นาย
อุ้ย
ช่วยดิ
เหี้ยเดี๋ยว
เก้าอี้
เขายินหนักลุงโทษนะ